แม่มาไม่ทันครับท่านผู้ชม บอกให้ช่างให้รอหน่อย แล้วช่างไม่รอนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ลากออกไปใหม่แล้วก็ดันใหม่ดิ
ฮะ
ลากออกไปใหม่แล้วก็ดันเข้าใหม่
บอกให้ช่างสดรอประมาณสักสิบโมงเดี๋ยวจะมาช่วยดันแม่
มันไม่มีคนเดี๋ยวพรุ่งนี้มันออกเกี่ยวข้าวไง
กี่คนเนี่ยดันเข้ากี่คนเนี่ย หกคน มาไม่ทันครับท่านผู้ชม นี่ผมไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยเปลี่ยนชุดพนักงานแล้วก็อาบน้ำแล้วก็รีบมาเลยอ่ะไม่ข้าวปลาไม่ได้กินเลย รีบมาเลย ตอนแรกว่าจะไม่อาบน้ำเลยว่าจะมาทั้งชุดพนักงานเลย เดี๋ยวไปโดนลิขสิทธิ์เขา พอดีจะออกไปเกี่ยวข้าวครับ ออกไปเกี่ยวข้าวสามคันนะครับท่านผู้ชมก็เลยต้องดันก่อนนะครับ ก็คนยังอยู่บ้านอยู่ก็ให้เขาดันเข้าก่อนโอ้ยวันนี้ก็เอาลงได้ตู้ อ๋ออย่างน้อยก็เอาตู้ลงครับดูเขาเอาตู้ลง นี่ครับท่านผู้ชมใส่ roller ทีแรกผมคิดว่าช่างเขาจะใส่แบบ พวกใบแท็กแล้วก็ใส่พวกเฟืองล้อนำแล้วก็เข็นเข้ามาก่อน ไม่ใช่นะครับเขาใส่ roller ก่อนแล้วก็ดันใส่ roller อย่างเดียวแล้วก็ดันเข้ามานะ ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นนะไม่เคยเห็นสักที ไปเดี๋ยวรอดูช่างเอาตู้ลงครับเอาคานตู้ลงกับ เชื่อมกับอ่าช่วงล่างเนี่ย นะครับท่านผู้ชมไอ้ ช่างเขาใช้เหล็ก เหล็กเพลารองรอง roller นะฮะ เพลากลมรอง roller แล้วก็เข็นเข้ามานะครับ เออผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ แต่แรกนึกว่าคิดว่าเข็นมาดิบๆเลยใช้เพลารองครับ เป็นหมอนรองเลอร์อีกทีนะ โซ่หลุด จะล่วงล้อนำนะครับ ไม่รู้ว่าโซ่หย่อนหรือเปล่า กำลังจะออกไปเกี่ยวกันนะครับท่านผู้ชม
เอานี้มานี้
หย่อนโซ่ไม่ได้โอ้ยหย่อนโซ่ก็ไม่ได้มั้งช่าง ตกกันเลอะเนี่ยกันเลอะ ตกทั้งแถบแล้วอ่ะ อบล้อนำครับ โอ้ตึงจัดเลยช่าง
ไปเลย
ไม่แรงขึ้นได้ไหมช่าง
เออไปแรงขึ้นดีกว่า
อืม ไม่แรงให้มันขึ้นแล้วมันห้อยหน่อยมั้ง จะมันจะห้อยไหม ตึงตึงเป๊ะขนาดนี้
ไปแรง ใช่ครับ โอ้นี่ไง
ใช่มันตก
จะไปยังไงอ่ะ
ใช่เนี่ยมันตกผม
เบลเลอร์ด้วยเลยดิ
มันตก มันไม่ได้ปีนล้อนำอย่างเดียว
ลองดูเลย
หาวิธีหย่อนโซ่อย่างเดียว
เกี่ยว
เกี่ยวไม่ได้ <laughs> แน่นตึกแน่ผม
เราโอเคไหม โอเคอย่างนี้
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมเอาไม่แรงขึ้นก็ไม่ขึ้นนะครับโซ่ไม่หย่อน ตึงเป๊ะเลยโซ่
มีวิธีเดียวต้องคลายตัวนั้นอย่างเดียว
ลองลองขึ้นให้มันลอยอีกอีกฝั่งหนึ่งไหมแล้วก็ติดเครื่องแล้วก็หมุน
ลองตักคือเรียก
เนาะลองไหม
ตักอะไรลองเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองขึ้นข้างหลังอีกรอบอีกอีกข้างหนึ่งให้ให้มันลอยนะ ให้มันลอยแล้วก็ลองติดเครื่องแล้วก็หมุน ดันหมุนนะเผื่อจะเข้า ดีฮะเป็นที่บ้านถ้าเป็นกลางนาเรียบร้อยเลย เข้าแล้วครับท่านผู้ชมเข้า roller เข้าไปใน track แล้วเหลือแต่ล้อนำ พอไม่ได้ถ่ายทุกขั้นตอนนะต้องช่วยเขานะ น่าจะเข้านะเลอร์ roller เข้าแล้วเอา เดิน เข้าไหมโอ้ฮะเข้าเข้า เข้าแล้วเดินได้หน่อยหน่อย โอเคพอ อ่า นี่นะครับ
ตั้งตั้งตั้งล้อนำเลย
เอาตั้งล้อตั้งโซ่ก่อนก็ได้ หรือจะเอาลงก่อน เอาลงก่อนก็ไม่เป็นไรแล้วนี่
มันมีตั้งนะ
ดีนะครับท่านผู้ชมยังอยู่ใกล้บ้าน ยังอยู่ในบ้านนะยังมีไม่แรง พื้นก็เป็นพื้นปูนนะ
มาเลยลอง
ไม่ไหวแล้วช่วงล่างครับหลวมนะซองแล้วนำ ลูกปืนกันนะลูกปืนไม่น่าแตกแตกวะ ซองหลวมวะ <laughs> ซองแล้วนำหลวม อ้าวเรียบร้อยครับท่านผู้ชมเสร็จ โอ้เล่นหอบไงต้องช่วยเขาครับเพราะว่าคนไม่มีเลย คนออกไปเกี่ยวข้าวกันหมดนะเหลือเหลือคันนี้คันเดียวไม่รู้ว่าจะเอาไปหรือเปล่าคันนี้ มันช่วงล่างก็ไม่ไหวแล้วครับเนี่ยพวกซองลงล้อนำในหลวมหมดเลยครับโซ่ก็ โซ่ก็ไม่ไหว roller ลูกบนก็แตกฮะ เกลียวเกลียวตั้งไม่ไปแล้วครับสนิมกินหมดเลย ถ้าคนขับไม่ ระวังก็เรียบร้อยฮะเอาไปเกี่ยวก็ตกอีกเหมือนเดิม งานช่วงล่างคันใหม่ ก็น่าจะ วันนี้ก็น่าจะยังไม่เสร็จนะครับน่าจะ ได้แค่เชื่อมอย่างเดียว นี่ ไม่ไหวนะท่านผู้ชม หงิกงอมาแล้วครับ ไปดูงานช่วงล่างกัน ก็ตามสภาพของใช้งาน ก็รอเวลาซ่อมอย่างเดียว โอ้ นี่ถ้าไม่มาดูนี่ผมไม่รู้เลยนะครับว่าเขา เปลี่ยน เปลี่ยนใส่แล้วก็ถอดเข้าถอดออกแบบไหนนะเนี่ย พอดีเป๊ะเลย เหล็กค้ำก็ ต้องค้ำไว้แบบนี้ก่อนนะนั่นนะ แล้วก็ใส่ ประกอบ ประกอบเฟืองประกอบล้อนำ แล้วก็ ลากโซ่เข้านะ เป็นรูปเป็นร่างครับ เริ่มจะเป็นรถแล้วครับ สวยงาม ถึงไหม เอาช่างแล้ว อย่างนี้ช่างเอาเอาเกณฑ์วัดยังไงอ่ะให้มันกลางอ่ะ
หน้าเสาไง
หน้าเสาให้
ว่าอะไร
นายยังไม่ได้กลับมาช่วยกันนะ
เออ
มันวิ่งรถข้าวอยู่เดี๋ยวส่งข้าวลงหมดแล้วแล้วเดี๋ยวมันกลับมา
หน้าเนี้ย
ไหนอ๋อหน้าเสาเสาตู้เหรอ
ใช่ใช่ ให้เสมอกันเลยแค่นี้แหละ
อ๋อ ไม่รู้จริงๆครับท่านผู้ชม <laughs> ถ้าผมนะก็คงจะมั่วแล้วบิดเบี้ยวหมดอะ ว่าช่างเขา
ใส่ตรงนี้
งัด งัดไปฝั่งนู้นนะ
อันนี้
ช่างเขาขึ้นมาหลายคันแล้วนะครับ เฮ้ย
ปล่อยเลย พอ
โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเดี๋ยวผมจะมาตามงานให้อีกทีนะมัน อ่าที่เขาใส่โซ่แล้วก็ลองเดินนะฮะ แล้วก็ ยกเครื่องใส่ วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับน่าจะเชื่อมแล้วก็น่ากว่าจะเชื่อมเชื่อมเสร็จก็น่าจะหมดวันนะฮะ เดี๋ยวมาอีกทีก็ตอนตอนนี้เลยตอนยก อ่ายกเครื่อง ยกเครื่องไปใส่แล้วก็ลองเดินแล้วกัน น่าจะมาอีกทีนะครับ เดี๋ยวช่างสดเขาจะ น่าจะบิวกัมมนาด้วยนะ อันนี้ก็เหลือ เครื่องก็ไม่น่าจะเหลืออะไรนะน่าจะเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยว มาอีกทีก็ตอนเดินเลยครับ ตอนแต่งตอนโม ตอน ตอนแต่งเครื่องแล้วกัน เดี๋ยวมาตามงานให้อีกที คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ